อีกหนึ่งเมนูเบาๆเพื่อสุขภาพค่ะ นี่เพื่อสุขภาพนะ <laughs> จะรู้เลยช่วงไหนถ้าการลงเมนูแบบเนี้ยคลิปเมนูแบบเนี้ยแสดงว่าตัวการตึงแล้ว <laughs> มันได้เวลามันได้เวลา ตัวตึงตัวตึงแล้วไงค่ะนะมาถึงขนาดนี้แล้วค่ะต้มยำเห็ด2อย่างใส่ไก่สับค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะมาค่ะวันนี้นะคะเห็ด2อย่างของการก็จะเลือกเห็ดเนาะเห็ดลดราคา เจอป้ายเหลืองมาค่ะเห็ดเข็มทองค่ะใส่เห็ดเข็มทองเคี้ยวกรุบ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 อร่อยแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะเห็ดนางฟ้า ไม่ใช่ดิเขาเรียกจำชื่อเห็ดไม่ได้อะค่ะ1แพ็คอย่างละ1แพ็คค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหั่นตามใจชอบเลยค่ะเตรียมไว้ค่ะสมุนไพรอะเนาะต้มยำเมนูต้มยำการจะใส่มะเขือเทศใส่เป็นลูกๆเลยล้างทำความสะอาดให้ดีเลยมีหอมแดงใส่หอมแดงเยอะๆน้ำซุปจะหวานจะหอมรากผักชีทุบตะไคร้ทุบ2ต้นรากผักชี2รากทุบนะคะแล้วก็ข่าค่ะทุบเหมือนกันใบมะกรูดอยู่ไหน <laughs> เตรียมไม่ครบใบมะกรูดหายค่ะนะในคลิปมีมาแน่นอนมันดื้อมันดื้อมันหนีเที่ยวอยู่เดี๋ยวการตามไปใบมะกรูดกับมะขามเปียก ค่ะแล้วก็มีไก่สับไก่สับกันเหลืออยู่กันก็จะเอาใส่ลงไปด้วยค่ะโรยหน้าด้วยผักชีไทยผักชีฝรั่งนะคะเครื่องยังไม่ครบค่ะเดี๋ยวการไปตามใบมะกรูดมาก่อน <laughs> มันดื้อ <laughs> ลืมค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปค่ะรับรองเครื่องครบแน่นอนจ้า จ้ามาค่ะต้มยำเห็ด2อย่างกินข้าวกันค่ะไปตามใบมะกรูดมาแล้ว <laughs> ติดแก๊สค่ะดื้อมากเลยใบมะกรูดค่ะใส่ซุปก้อนลงไป1ก้อนด้วยความที่เห็ดอ่ะมันจะสุกง่ายตั้งน้ำพอน้ำร้อนๆนะคะ จะเอาสมุนไพรใส่ลงไปเลย ข่าตะไคร้รากผักชีหอมแดงการจะต้มเครื่องสมุนไพรก่อนเลยต้มสักประมาณ5นาทีให้เดือดๆคือให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยในสมุนไพรอะค่ะมันออกมาแบบเต็มที่เลยการก็จะต้มสมุนไพรก่อนล่วงหน้าไปก่อนเลย ต้มยำแบบง่ายๆเว้นมะเขือเทศไว้ก่อนมะเขือเทศเดี๋ยวค่อยใส่ นี่ไงใบมะกรูดฉีก <laughs> วิ่งไปตามใบมะกรูดมา แล้วก็อันนี้เพิ่มความกลมกล่อม มะขามเปียกค่ะเป็นท่อนๆใส่ลงไปสักประมาณ 2-3 ฝัก จะทำให้ต้มยำอ่ะมันมีความละมุนมันมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเกลือค่ะใส่เกลือเล็กน้อย ปล่อยเดือดไปก่อนจ้า ต้มสมุนไพรมาเกือบ5นาทีได้ละให้กลิ่นของสมุนไพรอ่ะมันออกแบบเต็มที่เลย ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ไก่สับ จะเป็นไก่เป็นชิ้นก็ได้นะของการมีไก่สับอยู่การก็จะใช้วิธีการตักแบบนี้ใส่ลงไป ใส่แบบไม่ตั้งใจอ่ะก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้าง ซดน้ำร้อนๆคล่องคอสุดๆเลยนะ นี่ใส่แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ การก็จะใส่น้ำปลาค่ะ สักประมาณ2ช้อน แล้วก็ลองชิมปรับแต่งรสชาติดูนะคะ มีเปรี้ยวมีเค็มเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ด2อย่าง ทีนี้ก็ต้มปล่อยเดือดให้เห็ดสุกนะคะ ชิมรสชาติอีกทีค่ะ พอเห็ดมันสุกอ่ะ น้ำเห็ดมันจะออก รสชาติมันก็จะ drop ลงทีนี้ อ้าว ลืมมะเขือเทศ ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ลืม เกือบ ใส่เป็นลูกเลย หรือใครจะผ่าจะหั่นเป็นชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะ ปรับแต่งรสชาติตามชอบค่ะ การก็จะเพิ่มน้ำปลาอีกสักประมาณ1ช้อน ค่ะ นี่ปล่อยเดือดได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พริกค่ะ พริกจินดาบุหยาบๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป นี่เป็นต้มยำเลย สีสันสวยงามเลย นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราก็จะมาใส่น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ เบาแก๊สลงก่อนนะ เพิ่มความเปรี้ยวหอมค่ะ ให้กับต้มยำ สักประมาณ2ช้อน ปรับคือรสง่ายๆเลยอะ รสชาติปรับให้ได้ตามชอบเราอะ ของการจะมีความแบบเปรี้ยว ค่ะ ท้ายสุดสุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกที่เหลือเนาะ แล้วก็ ต้นหอมไม่ใช่ ผักชีไทย ผักชีฝรั่งใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เสิร์ฟตอนร้อนๆเนาะ ยกทั้งหม้อนี่เสิร์ฟเลยแบบ ซดน้ำกัน โล่งหัวเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ต้มยำเห็ด2อย่าง อร่อยอร่อยแซ่บๆ กินข้าวกันค่ะ ค่ะ ปิดแก๊สจ้า เสิร์ฟร้อนๆนะคะ รับรองค่ะ อร่อยเด็ด นี่ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ ต้มยำเห็ด2อย่าง พร้อมเสิร์ฟร้อนๆควันฉุยๆแล้วค่ะ นะ อีกหนึ่งหม้อค่ะ เป็นเมนูเบาๆกินได้ไม่รู้สึกผิดนะคะ ค่ะ ถ้าเห็นการทำเมนูเบาๆแบบนี้แสดงว่า ตัวตึงแล้วค่ะ <laughs> การอะตัวตึง เนี่ยลองต้มแบบนี้ดูนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยอ่ะมันจะเพิ่มความกลมกล่อมนะ เปรี้ยวแบบอมหวานโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะ อีกหนึ่งหม้อง่ายๆนำมาแบ่งปันกันค่ะ